มันสิเป็นตาคือบ่ล่ะหมู่เจ้า โอ้ย สามข้าว ข้อยคือขี้คร้านแท้ ข้อยคือมาคร้านแท้ มาหลกกล้าสามข้าวบัดนี้ โอ้ ฝนก็ตกตะปอดตะแปะ เฮ็ดเป็นตาขี้คร้านเนาะ โอ้ย ไป ย่างไป ไปหาหลกกล้าสามข้าว งามอยู่แต่ว่ามีหญ้า กล้าก็ได้ หลกกล้าบ่มีน้ำ หือ เป็นตาคือบ่ล่ะหมู่เจ้า ไป เฮ้ย หลกยากคักกล้าก็ได้ บ่มีน้ำ หมาก็เห่า เห่าหยังหมาก็ได้ เห่าคนหรือเห่าเจ้าของ สงสัยมันเห่าข้อยเดะนี่ ตาย หมาผีบ้า เห่าฮอดเจ้าของ งึดหลาย ตาซังคักเนาะ เห่าได้เห่าดี ว้าย บ่ได้เฮ็ดดอกเวียก บ่ได้สามดอกข้าวนะ โอ้ย แม่นลงมาผ่าข้าวแล้ว มุ่นอุ้ยปุ้ย ข้าวข้อย มุ่นคักมุ่นแน่แท้บาดนี้ ลงมานำคน โอ้ย หมาก็ได้เนาะ เวียกบ่ได้เฮ็ดละบาดนี้ ได้แต่หมาอยู่นี่ สามน้อยๆ เดียว มื้อละ 10 ต้น ขึ้น